มาครับเพื่อนๆวันนี้ลุงตู่ก็พามาดู เดี๋ยวอันนี้อันนี้ขยับก่อนขยับขยับขยับก่อน มาครับวันนี้พามาดูครับพามาดูลูกศิษย์มาเรียนสูตรขนมครกถึงบ้านเลย วันนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากจังหวัดตากครับ
โอ้โหเดินทางมาไกลมากๆเลยนะเนี่ยไอเอาไม้ออกเอา มาไกลมากๆเลยครับผมบอกเลยว่าลุงตู่ปลื้มใจครับปลื้มใจจริงๆวันนี้มาถึงจังหวัดตากขับรถมาเองเลยวันนี้ มาเลยถึงบ้านเลยเป็นไงครับทำยากไหม
ก็ยังเก่งๆอยู่ครับ
ไม่ยากนะไม่ยากนะเห็นไหม
ไม่ยากครับไม่ยากเลยยังเก่งๆอยู่
ก็คือทุกอย่างเข้าใจง่ายเนาะ
ครับ
โดนคนสอนเปี้ยไหม
อ่า ไหนดูคนคนสอนดุไหมคนสอนดุไหม
ไม่ดุครับไม่ดุใจดีครับคุณสอนใจดี
ไม่ดุนะ
เดี๋ยวก่อน ใส่อันนี้กันสิ
ใส่
ลืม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 
นมก่อน
อ้าวอ้าวลืมลืม เดี๋ยวครับดูครับเดี๋ยวดูเห็นไหมครับลุงตู่ก็สอนกันแบบตัวต่อตัวครับสอนแบบใกล้ชิดแบบนี้เห็นไหมกันเองกันเองครับกันเองครับ
กันเองครับกันเอง บรรยากาศกันเองครับ
ไม่อยากไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสกันเองครับสอนแบบสบายๆครับไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลยครับหน้างานถามได้เลย จะไปขายที่ไหนครับเนี่ย
ก็ยังมองมองหาอยู่ครับว่าจะไปขายทางไหนยังยังดูดูอยู่ครับ
อ๋อ
เอาให้เก่งก่อน
เอาให้เก่งนะ <laughs> เดี๋ยวขายที่ไหนเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ไปอุดหนุนเนาะเดี๋ยว
เอาให้คล่องก่อน
ตอนนี้กำลังฝึกอยู่กำลังฝึกอยู่ โอเคครับตอนนี้หยอดหยอดแป้งได้เลยหยอดแป้งได้เลย ดูนะดูนะเดี๋ยวเรามาดูเรามาดูเขย่ากัน นี่ครับเป็นไงครับอือ นิ่งแล้วนิ่งแล้วมือนิ่งแล้วเห็นไหม
นิ่งเลยใช่ไหม
คล่องแล้วคล่องแล้ว อ่าครับอันนี้คืออันนี้เป็นวิธีหยอดแบบของลุงตู่นะครับแบบเขย่าแบบ ไม่ใช่แบบเทสาดกระจายนะครับหยอดที่รวมที่รวมแบบนี้ มันทำให้เราเขย่าง่ายและเขย่าคล่องนะครับมันทำให้แป้งแบบความบางความหนาพอดีนะดูนะครับดูนะ อ่าทีนี้ก็เขย่า ดูนะครับดูนะครับทีนี้มันเขย่าง่ายไหมครับไม่ต้องเทแบบสาดกระจายทีเดียวขนาดนั้น เห็นไหมครับนี่ดูนี่นี่อ่าฮะใช่ครับ สุดยอดครับสุดยอดเลยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วอย่างนี้ออกขายสบายแล้ว อ่ะนี่หยอดตัวหน้าหยอดตัวหน้า หลังจากที่เราเขย่าเสร็จนะครับหยอดตัวแป้งเสร็จนะครับเราต้องหยอดตัวหน้าทันทีนะครับเห็นไหมอย่างนี้ โอเคสวยแล้ว